สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนใช้งาน โปรแกรม movie maker นะครับ ในเบื้องต้นนะครับ เริ่มแรกนะครับ ก็ทำการเปิดโปรแกรมขึ้นมานะครับ ดับเบิลคลิก ก็จะได้หน้าต่าง ประมาณนี้นะครับ โชว์ขึ้นมา ครับ ให้เราทำการคลิกไปที่ Add Video and Photo นะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็เลือกรูปภาพหรือวิดีโอที่เรา ต้องการจะ ตัดต่อนะครับ อย่างเช่นนี้ผมเลือกเป็นดอกไม้นะครับ เลือกทั้งหมดนะครับ กด Open นะครับ เราก็จะได้ดอกไม้ เข้ามานะครับ ตัวนี้นะครับ ปุ่ม Play เอาไว้กดดูนะครับวิดีโอที่เราสร้างนะครับอย่างเช่นนี้ผมจะลองกด โอเค ก็จะเปลี่ยนไปอย่างนี้นะครับ จนครบทุกภาพนะครับ ทีนี้ผมอาจจะอยากใส่ในส่วนของ หัวข้อเรื่องนะครับ ว่าเป็นวิดีโอเรื่องอะไรนะครับ อาจจะใส่ คลิกไปที่ ไตเติลนะครับปึ๊บ ครับ มีตัวอักษรขึ้นมาให้เราพิมพ์นะครับ อาจจะพิมพ์ว่า ไม้ โอเคนะครับ ตัวอักษรนี้สามารถ กำหนดลักษณะของรูปแบบตัวอักษรได้นะครับ เช่นตัวหนา ตัวเอียง นะครับ ใส่สีนะครับ ตัวใหญ่ ตัวเล็กนะครับ สามารถทำได้นะครับ โอเค สามารถ ลากไปจุดไหนก็ได้นะครับ ในวิดีโอของเรา เช่นผมให้ตรงกลางนะครับ โอเค เดี๋ยวเราลองเล่นดูนะครับ แบบนี้นะครับ โอเค ทีนี้เราอาจจะ อยากได้เพลงนะครับ เพราะว่ามันจะเงียบไปหน่อยนะครับ อาจจะอยากได้เพลงนะครับ ให้กดที่ Add Music นะครับ ตรงนี้นะครับ เราก็เลือกเพลงที่เราชอบนะครับ หรือว่าเพลงที่เราต้องการนะครับ เช่นผมจะเลือกเพลงนี้นะครับ ปึ๊บ จะสังเกตนะครับว่าจะมีแถบสีเขียวเพิ่มขึ้นมานะครับ แถบนี้ก็จะเป็นแถบของเพลงนะครับ ผมอาจจะ ไม่อยากให้ดังมากนะครับ อาจจะลดเสียงลงนะครับ สำหรับเพลงนะครับโอเค เดี๋ยวเราลองเล่นดูนะครับ กด play นะครับ โอเค ทีนี้ผมอยากให้การเปลี่ยนระหว่าง ภาพหนึ่งไปอีกภาพหนึ่งนะครับ ให้มัน smooth กว่านี้นะครับ ดูนะครับ จะสังเกตว่ามันเปลี่ยนเร็วเกินไปครับ มันไม่ค่อย smooth นะครับ เราอาจจะใส่แอนิเมชันให้มันนะครับเอฟเฟกต์ นะครับ มีให้เลือกเยอะแยะเลยนะครับ เราลองดูนะครับ ถ้าเราเอาเมาส์ไปชี้เนี่ย มันจะ preview ให้เราดูนะครับ ดูนะครับ เราก็เลือกเอาตามที่เราชอบเลยนะครับ อันนี้ ผมอาจจะเลือกเป็นอันนี้นะครับ แบบนี้นะครับ เราก็ทำไป ทุกภาพเลยนะครับ เราทำแบบนี้ไปทุกภาพเลยนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดู ลองมาเล่นดูนะครับ โอเค ทีนี้นิดนึงนะครับ ผมสังเกตเห็นว่า ตอนเปลี่ยนวิดีโอตรงนี้นะครับ เหมือนกับว่าตัวหนังสือเนี่ยมันมาบังดอกไม้นะครับ เดี๋ยวดูนะครับ เนี่ยครับ เห็นไหมครับ ตัวหนังสือมันมาบังดอกไม้ ทีนี้เราต้องการจะให้ตัวหนังสือเนี่ยหายไปพร้อมกับวิดีโอเฟรมแรกนะครับ ทำยังไงนะครับ ทำได้โดยการคลิก นะครับ ตัวหนังสือนะครับ แล้วก็มาคลิกตรงนี้นะครับ แล้วก็ดูเวลาตรงนี้ครับ 5.53 นะครับ ทีนี้เราก็มาเปลี่ยนตรงนี้นะครับ text duration เนี่ยครับ ให้เป็น 5.53 นะครับ ใส่เข้าไป กด enter นะครับ โอเค เดี๋ยวเราลองเล่นดูอีกรอบนะครับ เห็นไหมครับว่าจะไม่ซ้อนกันแล้วนะครับ ตัวหนังสือกับ ดอกไม้จะไม่ทับกันนะครับ โอเค ครับ เมื่อเราได้รูปแบบวิดีโอที่ต้องการแล้วนะครับ ต่อไปเราก็ทำการเซฟนะครับ ไปที่ไฟล์นะครับ Save Movie นะครับ เลือกตัวนี้นะครับ For High Definition Display นะครับ ผมจะเก็บไว้ที่ Desktop นะครับ เลือกเป็น Windows Media Video นะครับ ตรงนี้ตั้งชื่อวิดีโอของเรานะครับ ผมจะตั้งว่าดอกไม้นะครับ แล้วก็กด save นะครับ ระหว่างนี้เราก็รอนะครับ ให้ตรงเนี้ยขึ้นเป็น 100% complete นะครับ วิดีโอเราก็จะสมบูรณ์นะครับ ระหว่างนี้เราก็รอ โปรแกรมทำการเซฟอยู่นะครับ แบบนี้แสดงว่า วิดีโอของเราเซฟเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ กดปิดไปนะครับ แล้วเราไปดูที่เราเซฟเอาไว้นะครับ หน้าเดสก์ท็อปนี่นะครับ ดอกไม้ครับ เดี๋ยวผมคลิกขึ้นมาเลยครับ โอเค นี่ก็เป็นการใช้งานวิดีโอ Movie Maker เบื้องต้นนะครับ สวัสดีครับ